สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระ และสร้างสรรค์นะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองห้าหกสี่ นะครับก็ขออนุญาตมาแบ่งปันแล้วก็อัปเดตข้อมูลกันล่าสุดนิดนึงฮะสำหรับในเรื่องของการกู้เงินจากธนาคารออมสินสินเชื่อเสริมพลังฐานรากนะครับวันนี้ครับผมในส่วนของธนาคารออมสินเนี่ยนะครับก็ขออนุญาตแบ่งปันข้อมูลนะว่าวันอาทิตย์วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม หกสี่ ครับจะเปิดให้ลงทะเบียนนะฮะเพื่อขอกู้สินเชื่อเสริมพลังฐานรากเวลาครับผมตั้งแต่ตีห้านะ ศูนย์ห้าจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น ครับหรือจนกว่าวงเงินจะหมดอันนี้ก็จะเป็นการแจ้งล่าสุดในวันนี้ครับเพื่อให้ทุกท่านได้รับทราบข้อมูลกันครับอันนี้ก็เป็นการแจ้งข้อมูลนะวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม หกสี่ เปิดให้ลงทะเบียนครับผมตั้งแต่เวลาตีห้าจนถึง สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับในวันนี้อันนี้ก็เป็นการแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลกันครับในส่วนของวันนี้ครับขออนุญาตมาแบ่งปันข้อมูลหลังจากที่หลายท่านเนี่ยทำการกู้ไปแล้วแล้วก็มีการแจ้งข้อมูลว่าคุณสมบัติของท่านไม่ตรงเกณฑ์การขอพิจารณาสินเชื่อหากมีข้อสงสัยกรุณาติดต่อ call center หนึ่งหนึ่งสี่สาม วงเล็บ E ศูนย์หกสอง ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อ่ะใครได้โค้ดนี้วันนี้ขออนุญาตมาแบ่งปันนะครับวิธีการเนาะแก้สถานะนะที่บอกว่าเขาเรียกว่าคุณสมบัติไม่ตรงเกณฑ์ซึ่งก็เป็นโค้ดนะฮะที่อยากจะให้ท่านได้รับทราบถ้าตรงนะฮะโค้ดตัวนี้นะ E ศูนย์หกสอง ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันมีวิธีการอย่างไรแต่ว่าเบื้องต้นนะครับที่อยากจะให้ทุกท่านทำการตรวจสอบเกณฑ์พิจารณาสินเชื่อเสริมพลังฐานรากด้วยตัวเองก่อนนะว่ามันมีข้อไหนบ้างนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาไล่ดูแต่ละข้อแล้วก็เดี๋ยวบอกวิธีการแก้นะครับในเรื่องของอพอที่จะดำเนินการแก้ไขเพื่อจะให้มีสิทธิ์ในการกู้อีกครั้งนะครับวิธีการตรวจสอบเกณฑ์การพิจารณาสินเชื่อเสริมพลังฐานรากด้วยตัวเองนะครับข้อที่หนึ่งนะต้องมีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับวิธีการตรวจสอบให้ท่านนับวันเดือนปีพศเนี่ยว่าท่านได้เกิดนะฮะก่อนวันที่จะกู้สินเชื่อหรือไม่เช่นสมมุติว่าท่านยื่นกู้นะครับวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม หกสี่ ท่านจะต้องเป็นผู้เกิดก่อนวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองห้าสี่สี่ อย่างนี้เป็นต้นนะครับเพื่อจะให้มั่นใจก่อนว่าเฮ้ยท่านมีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปหรือเปล่านี่คือข้อที่หนึ่งนะฮะสามารถตรวจสอบได้ ข้อที่สองครับเป็นคนไทยอันนี้ก็ชัดเจนครับต้องเป็นบุคคลธรรมดาสัญชาติไทยนะครับข้อที่สามได้รับผลกระทบแน่นอนครับท่านจะต้องเป็นคนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ภัยทางเศรษฐกิจหรือภัยทางธรรมชาติอันนี้ได้กระทบทุกคนครับไม่ต้องเช็คมากข้อที่สามข้อที่สี่ครับเป็นพนักงานประจำอันนี้ก็ต้องบอกว่าต้องเป็นพนักงานหรือลูกจ้าง หน่วยงานเอกชนที่มีเงินเดือนประจำและเมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระกู้ต้องไม่เกิน หกสิบ ปี ณ วันที่ขอกู้ลูกค้าต้องมีอายุไม่เกิน ห้าสิบเจ็ด ปีนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่หลายท่านก็สอบถามมานะ ก็ขออนุญาตตอบคำถามไปในคราวเดียวกันในการที่แบ่งปันด้วยนะครับ ข้อที่ห้าครับ เป็นอาชีพอิสระหรือพ่อค้าแม่ค้านะครับ ก็จะเป็นผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระ ผู้ประกอบการรายย่อยครับ หรือผู้ประกอบการอาชีพอิสระ เช่น ผู้ประกอบอาชีพค้าขาย ผู้ประกอบอาชีพด้านบริการ และเมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระเงินกู้ต้องไม่เกิน เจ็ดสิบ ปี ณ วันที่ขอกู้ครับ ลูกค้าต้องมีอายุไม่เกิน หกสิบเจ็ด ปี พวกเราครับ อันนี้มีความแตกต่างนิดนึง ถ้าเป็นพนักงานประจำเนี่ย สรุปว่าอายุที่จะกู้ได้ไม่เกิน ห้าสิบเจ็ด ปีนับนะ เขาเรียกว่าการที่จะส่งอีก สาม ปี รวมแล้วไม่เกิน หกสิบ ปีนะส่วนอาชีพอิสระพ่อค้าแม่ค้าครับผมนะ อายุที่นะลูกค้าจะขอกู้ได้คือ หกสิบเจ็ด ปี รวมกับระยะเวลาที่จะผ่อนชำระอีก สาม ปีเนี่ยเป็น เจ็ดสิบ ปีอย่างนี้นะ นี่เป็นข้อที่ สี่ และข้อที่ห้านะครับ ต่อมาครับผมนะ ข้อที่หก มีที่อยู่อาศัยแน่นอนติดต่อได้ ท่านจะต้องมีที่อยู่หรือที่พักซึ่งสามารถติดต่อได้ อันนี้สำคัญนะครับ ข้อที่เจ็ด อันนี้สำคัญมากๆนะครับ มีอีเมลที่ใช้งานได้อ่าหลายท่านก็ติดเรื่องนี้นะนะครับ ท่านจำเป็นต้องมีอีเมลนะครับที่สามารถใช้งานได้ เพราะจำเป็นต้องยืนยัน โอ ที พี ผ่านอีเมลนะครับ และจะมีการส่งสัญญากู้ยืม เพื่อยืนยันทางอีเมลของท่าน หากท่านยังไม่มีอีเมลนะครับ ท่านสามารถที่จะศึกษาวิธีการสร้างอีเมล หรือสมัครอีเมลฟรีในคลิปหรือในช่องของ Freedom Channel by Kasemsan ได้นะ แล้วก็ศึกษาวิธีการได้นะครับ ยังไงก็ก็ฝากให้ท่านลองดู เพราะอีเมลสำคัญไม่มีไม่สามารถสมัครได้นะครับ ข้อที่แปดครับ ไม่ติดบูโร อันนี้ก็สำคัญนะนะ ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาท่านจะต้องไม่ติดบูโรหรือแบ็คลิสนะครับ หากท่านไม่แน่ใจก็ก็สามารถตรวจเช็คตรวจสอบกันก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเบื้องต้น ข้อที่เก้าครับ ไม่ติดอยู่สถานะ F ของธนาคารนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะต้องตรวจสอบก่อนนะครับ แล้วก็ลองดูเนาะ แล้วก็ถ้าใครติดนะ ติด F เนี่ยนะครับ แล้วก็ไม่สามารถยื่นกู้ได้กับธนาคารส่วนใหญ่ที่พบคือยื่นเอกสารเท็จนะครับ หรือหรือเอกสารแสดงรายได้เท็จนั่นเอง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่พึงระวังนะครับ เพราะว่าหลายท่านก็เขาเรียกว่าทำการหรือสร้างประวัติของตัวเองมาค่อนข้างที่จะไม่ถูกต้องตั้งแต่แรกนะครับ มันก็คือ F ที่ว่าเนี่ยมันคือฉ้อโกงนั่นเองนะ ยังไงก็ลองดูข้อมูลกันนะครับ ข้อที่สิบครับ มีบัญชีหนี้นอกระบบ ท่านเคยเป็นเข้าร่วมโครงการเจรจาประนอมหนี้ระหว่างเจ้าหนี้หรือลูกหนี้ อ่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ท่านต้องตรวจสอบนะครับ ข้อที่สิบเอ็ดครับ อยู่โครงการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ ท่านเข้าร่วมโครงการปรับปรุงโครงสร้างหนี้นะครับ ท่านกู้เงินสินเชื่อแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนะครับ ท่านกู้ธปช.เพื่อแก้ไขหนี้นอกระบบ ท่านกู้ธปช.เพื่อ เพื่อผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐท่านกู้ธปช.เพื่อแก้ไขหนี้นอกระบบท่านกู้สินเชื่อผู้มีอาชีพอิสระท่านกู้สินเชื่อผู้มีรายได้ประจำหรือท่านกู้สินเชื่อเสริมพลังฐานรากนะครับวงเล็บสร้างงานรายเดียวที่ผ่านมานะครับ อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขที่สำคัญที่ต้องตรวจเช็คนะครับสำคัญคือคือในการกู้สินเชื่อเสริมพลังฐานรากรอบใหม่เนี่ยนะครับมันมีการปรับเกณฑ์ใหม่คือผู้ที่เคยกู้สินเชื่อฉุกเฉินปีหกสามสามารถยื่นกู้ได้อีกครั้งครับผมนะวิธีการก็ท่านก็สามารถเข้าดูได้ ข้อที่สิบสองครับมีสถานะ ตัดจำหน่ายหนี้ศูนย์นะครับส่วนใหญ่ก็คือผู้ที่เคยกู้กับสถาบันการเงินแล้วไม่ชำระเงินคืนอาจจะอยู่ในกลุ่มของรีดการฟ้องร้องหรือรายการจำหน่ายหนี้ศูนย์เป็นต้น ทั้งหมดนี้ครับเป็นวิธีการตรวจสอบคุณสมบัติของท่านที่ที่ไม่ตรงเกณฑ์เบื้องต้นนะครับว่าท่านอยู่ในกลุ่มที่ไม่ตรงเกณฑ์ของธนาคารนะครับในการพิจารณาสินเชื่อหรือเปล่าบางท่านเนี่ยนะฮะอาจจะสามารถแก้ไขได้ที่สาขาของธนาคารออมสินได้นะครับอันนี้ก็เป็นการแบ่งปันแล้วก็เบื้องต้นนะที่ที่ท่านสามารถจะต้องตรวจสอบนะครับถ้าถึงข้อมูลหรือผิดนะตามเงื่อนไขดังกล่าวนะครับก็ไม่สามารถที่จะได้รับนะครับทางด้านของการอนุมัติการกู้ได้เอาละนะฮะวิธีการติดต่อสาขาธนาคารออมสินหากท่านจำเป็นนะครับในการที่จะขอกู้สินเชื่อเสริมพลังฐานรากจริงๆท่านสามารถแก้ไขได้ที่สาขาธนาคารออมสินใกล้บ้านท่าน แล้วต้องแจ้งวัตถุประสงค์ในการติดต่อด้วยเช่นต้องแจ้งว่าติดสถานะแจ้งเตือนนะครับคุณสมบัติของท่านไม่ตรงตามเกณฑ์นะครับในการขอพิจารณาสินเชื่อท่านก็จะเตรียมเอกสารนำบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงไปด้วยนะครับนะมือถือที่ใช้สมัครวงเล็บติดตั้งแอปพลิเคชัน mobile แล้วนะครับรูปหน้าจอที่ติดสถานะนี้นะครับเนื่องจากเวลาเวลาเราได้ในเรื่องของข้อมูลนะครับกลับมานะในส่วนของข้อความที่ที่มันเด้งขึ้นนะคุณสมบัติของท่านที่ไม่ตรงตามเกณฑ์ขอพิจารณาสินเชื่อหากมีข้อสงสัยกรุณาติดต่อ call center หนึ่งหนึ่งสี่สาม วงเล็บ อี ศูนย์ หก สอง ศูนย์ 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 หนึ่ง นะครับท่านต้องเอาเอาข้อความหรือหน้านี้นะครับไปให้กับทางด้านของเจ้าหน้าที่รับทราบข้อมูลด้วยนะครับเมื่อแก้ไขข้อมูลแล้วให้ท่านสอบถามเจ้าหน้าที่เลยนะครับว่าจะสามารถกดสมัครสินเชื่อเสริมพลังฐานรากได้อีกตอนไหนนะครับมีคำถามอื่นๆก็ให้ถามเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับยังมีอีกสองสถานะนะครับไม่ว่าจะเป็นเอาข้างหลังนะศูนย์สองนะครับกับศูนย์ห้าอันนี้ก็มีวิธีการดังกล่าวคล้ายๆกันเนาะนะครับเดี๋ยวยังไงก็ถ้ามันมีข้อมูลอื่นใดเพิ่มเติมนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลกันนะครับอันนี้ก็เป็นการอัปเดตข้อมูลสำหรับการที่อยากจะแก้ไขและขอยื่นอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อจะขออนุญาตในการที่จะได้รับสิทธิ์นะเกี่ยวกับการกู้เงินนะครับสินเชื่อเสริมพลังฐานรากนี้เพื่ออำนวยช่วยในเรื่องของช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้นะครับขออนุญาตแจ้งกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในทางด้านของธนาคารออมสินมีการแจ้งเตือนนิดนึงครับว่าวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองห้าหกสี่ ครับจะเปิดให้ลงทะเบียนกู้เวลาตั้งแต่ตีห้าเป็นต้นมาครับจนถึง สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น.หรือจนกว่าวงเงินจะหมดนะครับนี่ก็เป็นการแจ้งในวันนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลในช่วงของเวลานะครับแล้วก็ในเรื่องของระยะเวลานะครับเกี่ยวกับการกู้ทั้งนี้ครับผมช่วงเวลาดังกล่าวผู้ใช้บริการอาจจะไม่ได้รับความสะดวกจึงขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับนี่ก็เป็นข้อมูลนะฮะที่ทางด้านของธนาคารออมสินนะครับแจ้งข่าวให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลครับช่วงเวลาครับตีห้าถึงเที่ยงเท่านั้นนี่ก็เป็นการในเรื่องของการระบบขอกู้สินเชื่อเสริมพลังฐานรากนะครับเอาละนะฮะวันนี้ก็น่าจะแบ่งปันแล้วก็แจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบข้อมูลวิธีการเบื้องต้นเกี่ยวกับในการที่ท่านได้รับสถานะหรือเขาเรียกว่าได้ข้อมูลป้อนกลับว่าคุณสมบัติของท่านไม่ตรงตามเกณฑ์การขอพิจารณาสินเชื่อหากมีข้อสงสัยกรุณาติดต่อ call center หนึ่งหนึ่งสี่สาม รหัส E ศูนย์หกสอง ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับผมทำตามวิธีที่เราบอกนะครับให้กับท่านรับทราบข้อมูลกันนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านที่ดำเนินการนะครับแล้วก็จะได้รับนะฮะในเรื่องของการตอบสนองซึ่งเป็นแหล่งเงินทุนที่ให้กับท่านเนี่ยนะครับอำนวยความสะดวกในช่วงจังหวะหนึ่งของช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้ครับขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านที่ทำการยื่นนะครับการขอสินเชื่อเสริมพลังฐานรากรอบใหม่นี้ได้รับการพิจารณาทุกๆท่านเลยทีเดียวครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่พิมพ์มาแบ่งปันครับยังไงก็ขออนุญาตตอบนะฮะเขาเรียกคอมเมนต์อาจจะช้านิดนึงนะครับท่านเดี๋ยวจะทยอยตอบให้กับท่านได้รับทราบข้อมูลกันครับก็ขอบคุณในสิ่งที่แบ่งปันแล้วก็ประสบการณ์ที่หลายท่านเนี่ยนะฮะไปทำการกู้มาได้รับบ้างไม่ได้รับบ้างก็มาแบ่งปันมามาแบ่งปันข้อมูลกันซึ่งดีมากๆนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งครับผมท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอัปเดตให้กับท่านได้รับทราบข้อมูลและช่วยเหลือให้กับท่านได้ดำเนินการนะครับในการที่จะได้รับสิทธิผลประโยชน์ของท่านที่ควรได้เลยทีเดียวนะครับช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องร่ำลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ